สวัสดีตอนเช้ากับ CHAINAT ON TOUR นะครับผมวันนี้ก็เป็นเวลาหกโมงเช้านะครับอ่าตอนนี้ผมอยู่ที่ภูทับเบิกเนาะหลังจากคลิปที่แล้วที่ผมพาเพื่อนๆไปชมวิวรอบๆแต่ก็ฝนตกซะก่อนเนาะวันนี้ก็ตื่นมาหกประมาณอ่าหกโมงสี่สิบเนาะตื่นมาก็ล้างหน้าล้างตาออกมาเปิดหน้าต่างก็มาเจอทะเลหมอกที่อ่าที่ห้องพักนะครับเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูเดี๋ยวเราไปชมทะเลหมอกกัน นี่จากห้องพักนะครับเดินออกไปเราก็จะเห็นเป็น ทะเลหมอกนะครับกำลังเป็นคลื่นทะเลสวยงามเลยนะครับผมพระอาทิตย์ก็ ขึ้นตรงนี้พอดีนะครับผมส่วนใครถ้าเกิดว่า อยากมาชมวิวอย่างนี้เนาะก็มาพักได้ถ้าไปจองแถวแถว อ่าใกล้ๆกับไร่ริมผาไม่ได้เนาะก็มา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 ที่อ่า ทับเบิกรีสอร์ทนะครับผมที่นี่ก็จะหันหน้าตรงกับ วัดพระธาตุอ่าขออภัยครับผมตรงกับวัดป่าภูทับเบิกนะครับผมพระอาทิตย์จะขึ้นตรงนี้พอดีในช่วงหน้าฝนเราก็จะเห็นทะเลหมอกอย่างนี้เนาะเดี๋ยวจะซูมไปให้ดูใกล้ๆกัน นี่เราจะเห็นวัดป่าภูทับเบิกอยู่ลิบๆนะครับผมทางด้านซ้ายนะ ขยับไปก็จะเป็นทะเลหมอกนะครับผม นี่ ไปทางขวานะ เห็นไหมครับสวยงามมากเลยทางด้านบนก็จะมีพระอาทิตย์ขึ้นนะครับผมพระอาทิตย์กำลังขึ้น สำหรับการมาเที่ยวที่ภูทับเบิกนะครับผมก็จะมาได้ทั้งปีเนาะแต่ว่าแต่ละหน้ามันก็จะได้ความสวยงามที่ไม่เหมือนกันนะครับผมถ้ามาเป็นช่วงหน้าหนาวนะครับผมช่วงต้นหนาวไปเนี่ยมันก็จะเป็นหมอกแบบฟุ้งๆนะครับผมกระจายมันจะไม่จับเป็นก้อนเป็นทะเลหมอก ส่วนถ้าใครอยากจะชมเป็นทะเลหมอกที่เป็นคลื่นทะเลเนาะก็มาในช่วงหน้าฝนและถ้าโชคดีวันตอนในตอนเช้านะครับวันที่แดดออกเราก็จะมองเห็นและในยามกลางคืนนะก่อนวันที่เราจะไปดูทะเลหมอกหนึ่งวันมีฝนตกตอนเช้ามันก็จะมีทะเลหมอกสวยงามให้เราได้ชมกัน ก็เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปชมทะเลหมอกจุดยอดฮิตนะครับที่ ชมวิวจุดยอดฮิตที่นี่ก็จะเป็นที่ไร่ริมผาเนาะก็ต้องเดินไปประมาณ น่าจะประมาณ หกเจ็ดร้อย เมตรก็ไม่ได้ไกลมากนะครับผม ก็ บรรยากาศกำลังดีเลยทะเลหมอกกำลังขึ้นเลยครับ ก็สมหวังนะครับผมมาที่นี่สองครั้งครั้งแรกมาช่วงหน้าหนาวมันจะเป็นแบบหมอกฟุ้งๆเนาะมันจะแบบว่าไม่สวยงามขนาดนี้เดี๋ยวเราไปดูกัน ทางด้านหน้าที่จะเดินไปนะครับก็จะเห็นเป็น รีสอร์ทเนาะ เป็นที่พักบางที่เขาก็จะมีเป็น ดาดฟ้านะครับผม ก็สามารถที่จะมองเห็น ทะเลหมอกจากตรงที่พักได้เลย ทางที่จะเดินไปชมทะเลหมอกเนาะก็เป็นทางเดียวกันกับ คลิปที่แล้วนะที่ผมพาเดินมานะครับผม ทางด้านข้างก็จะเป็นรีสอร์ทต่างๆนะครับ มันจะเป็นทางเล็กๆนะครับเวลาเราเดินมาก็ต้อง ระมัดระวังกันหน่อยหนึ่งเวลามีรถมานะครับ เขาจะต้องใช้กำลังในการขึ้นเนาะก็อาจจะแบบได้ยินเสียงรถเบิ้ลเครื่องแรงหน่อยก็ต้องระวังกันด้วยนี่ก็ มีนักท่องเที่ยวนะครับเขาก็ไปดูกันตั้งแต่เช้าบางคนก็ไปดู ตอนตั้งแต่ ตีห้าก็มีเนาะ <laughs> วันนี้ตื่นสายครับเพราะว่ารอบที่แล้วเคยตื่นไปประมาณตีห้าครึ่งนะครับผม ก็เห็นเพื่อนๆแนะนำมาแล้วก็ควรไปตอนเช้าๆหน่อยนะสักหกโมงเช้าเพราะว่า มันอ่า อ่าจะเห็นแสงอาทิตย์ขึ้นจะเราจะได้มองเห็นเป็นทะเลหมอกเป็นคลื่นเนาะ อันนี้เราก็เดินมาถึงไร่ริมผานะครับผมเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆ ไปดูความสวยงามทะเลหมอกภูทับเบิกกันท่องเที่ยวไปด้วยกันกับ CHAINAT ON TOUR นี่ครับผมจะแพนจากกล้องจากขวาไปซ้ายเนาะทางขวานี้ก็คือเป็นที่พักหรือทางเขาเรียกว่าไร่ริมผานะครับผมส่วนด้านกลางครับจะเห็นเป็นทะเลทะเลหมอกแล้วก็พระอาทิตย์ขึ้นนะครับแล้วก็ทางด้านซ้ายก็จะเป็นเล็กๆนั่นนะเห็นแหลมๆก็จะเป็นวัดป่าภูทับเบิกนะครับผม บรรยากาศสวยงามมากเลยเดี๋ยวเราเดินไปตรงไร่ริมผายังไม่ถึงนะครับเดินไปอีกประมาณสักร้อยเมตร นี่ก็เป็น บรรยากาศ ไร่ริมผานะครับผมตอนนี้ก็มีคนมา ยืนชมทะเลหมอกกันเยอะเลยนะครับผม ก็มีน้องๆก็มีหรือว่าครอบครัวนะครับเขาก็มากางเต็นท์นอนกันอยู่แถวนี้เนาะอากาศเมื่อคืนนี่เย็นนะเมื่อคืนน่าจะประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้า องศานะครับ อันนี้ก็เป็นทะเลหมอกที่ ภูทับเบิกเนาะเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆ ไปชมใกล้ๆกันเดี๋ยวไปหาตรงช่องว่างๆนะ นี่ครับ ช่องว่างๆนี่เลย ทะเลหมอกเป็นคลื่นเลยนะครับผม นี่ครับมาก่อนหน้านั้นก็เป็นช่วงต้นหนาวครับผมมันจะไม่ไม่เหมือนอย่างนี้นะมันจะเป็นแบบ หมอกฟุ้งๆนะครับผม หมอกฟุ้งกระจายสูงกว่านี้เนาะอันนี้เป็นพื้นแผ่นเป็นพื้นทะเลเลย สวยงามมาก ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งเนาะตรงนั้นก็จะเป็นที่ กางเต็นท์นะครับผมแล้วก็เป็นทางไปบ้านอิงผาเนาะแต่ว่าก็ต้องจองเป็นเดือนเหมือนกันเนาะ นี่ครับได้บรรยากาศสวยงาม ทะเลหมอกภูทับเบิก ขอขอเชิญเพื่อนๆมาเที่ยวกันนะครับในช่วงหน้าฝนผมมาเนี่ยเป็นช่วงปลายเดือนมิถุนายนนะครับผม มันก็จะมีเมื่อคืนมีฝนตกหน่อยๆเนาะแต่กลางวันเมื่อวานเนี่ยฝนตกทั้งวันนะครับเป็นรอบๆไป ก็แพนให้เพื่อนๆได้ดู ไปรอบๆเนาะ นี่บางจุดมันก็จะฟุ้งอย่างเงี้ยนะครับผม นี่ครับตรงนี้จะเป็นแสงอาทิตย์ ข้างล่างก็จะเป็นทะเลหมอก แล้วก็อย่าลืมมาก็ถ่ายรูปเก็บรูปไปฝากกันด้วยเนาะ ก็จะมีจุดชม ทะเลหมอกอยู่สองจุดนะครับผมตรงนี้ก็เป็นหนึ่งจุดเนาะแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปชม เขาจะมีเป็นส่วนของไร่ริมผาแล้วก็เป็นส่วนของริมผานะครับจะมีสองที่ อีกทางด้านหนึ่งก็จะเป็น ในส่วนของ อ่าของโซนของริมผานะครับก็จะมีที่กางเต็นท์อย่างนี้ ตรงนี้น่าจะได้รับความนิยมกว่านะมีที่กางเต็นท์แล้วก็ที่ เดินไปถ่ายรูปเซลฟี่เห็นทะเลหมอกนะครับ แล้วก็ รีสอร์ทของริมผานะครับก็จะเป็น โซนนี้นะจะเป็นสีแบบ ทันสมัยหน่อยนะครับผมเห็นไหม ที่จอดรถก็มี จุดนี้มันจะเป็นจุดย้อนแสงนะครับเวลาถ่ายรูปก็หันหน้าแล้วก็ต้องเปิดแฟลชนะครับผมไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่เห็น หน้าแล้วเนาะแต่ก็อย่าเปิดเยอะนะถ้าเปิดแฟลชมากไปมันก็ อาจจะมองภาพวิวข้างหลังไม่ชัดมากนะ ก็มาถ่ายรูปกัน ช่วงเช้านะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ เมฆมันจะไม่ได้ลอยสูงเหมือนช่วงหน้าหนาวนะครับ หน้าหนาวมันจะเป็นแบบ เมฆฟุ้งๆนะครับ สวยงาม ตอนนี้พระอาทิตย์ก็เริ่มขึ้นมาสูงแล้วนะครับ ก็ เริ่มจะสายนะเพราะใกล้น่าจะใกล้ๆเจ็ดโมงเช้านะครับ นี่ถ่ายให้เพื่อนๆดูบรรยากาศอีกรอบนึงเนาะ กับทะเลหมอกภูทับเบิก สวยงามเนาะ อยากให้เพื่อนๆได้มาเห็นกับตากันนะครับผม ถ้าใครมาไม่ได้ก็มาดูคลิปมา search ดูใน YouTube เนาะ ก็จะมีหลายช่องเลยครับที่ทำ จะได้เห็นทะเลหมอกสวยกัน แต่ถ้ามีโอกาสมาได้ก็มากันให้เห็นกับตาเนาะ เก็บไว้เป็นความทรงจำ มันก็จะมีจุดชมวิวนะครับ อีกจุดหนึ่งยอดฮิตเหมือนกันก็คือจุดวัดอุณหภูมินะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปชมวิวตรงนั้นกันด้วย เพราะเมื่อวานนี้ไม่ได้ไป กำลังเดินไปฝนตกพอดี เดี๋ยวไปแก้ตัวกันใหม่ เดี๋ยวเราไปตรงจุดชมวิวกันครับ ตอนนี้น้องๆที่เข้ามากางเต็นท์กันอยู่เนาะ ก็เริ่มเก็บเต็นท์กันแล้วครับผม เห็นไหมครับ เมื่อคืนนี้คงจะหนาวคงจะเย็นกันเนาะ เพราะว่ามีฝนตกปล่อยๆนะครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศตรงไร่ริมผา ก็มีนักท่องเที่ยวนะครับหลั่งไหลมาถ่ายรูปทะเลหมอกกันเยอะเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดทำเป็นซุ้ม นั่งถ่ายรูปเช็คอินนะครับผม ตอนเช้าเนี่ยมันจะย้อนแสงเลยนะครับ เพราะว่าอาทิตย์ขึ้นตรงทะเลหมอกพอดีเลย ด้านข้างนะครับเขาก็จะมีเป็นไร่กะหล่ำปีนะครับผม กะหล่ำปีหัวใหญ่ๆ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆลงไปถ่ายไปชมข้างล่างกันนะหัวมันจะใหญ่ขนาดไหน นี่ครับเราก็สามารถเข้ามา ถ่ายรูปเซลฟี่ได้ที่ ไร่กะหล่ำปีนะครับผม ก็พยายามเดินอย่าเหยียบของเขาเนาะ เขาก็อนุญาตให้เราเข้ามาถ่ายรูปได้ หัวมันจะใหญ่ๆเนาะ เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูเลยครับ หัวมันใหญ่มากเลย กะหล่ำปีที่นี่รสชาติก็จะแตกต่างจากที่อื่นด้วยเนาะ นี่ครับ กะหล่ำปี หัวโตๆภูทับเบิก หัวใหญ่มากเลย นี่ผมจะแผนกล้องให้เพื่อนๆได้ดู กะหล่ำปีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับ ก็สามารถมาถ่ายรูปมาเซลฟี่กันได้ นี่ก็เป็นจุดชมทะเลหมอกด้วยนะ อ่า ผมให้เพื่อนๆดู เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะนี่ก็จะเป็นเนินลาดลงไปนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็น อ่า วัดป่าภูทับเบิกนะครับ เราก็จะมองเห็นทะเลหมอกด้วยนะครับ ตรงนี้ ตอนนี้หมอกกำลังพุ่งขึ้นนะฟุ้งขึ้นไปแล้วครับ เนื่องจากว่ามันเริ่มสายเนาะ แสงอาทิตย์ มันก็มีผลกับหมอกนะครับผม ทำให้หมอกเริ่มกระจายตัว เริ่มพุ่งขึ้นไปทางด้านบน มันก็ทำให้บดบังพระอาทิตย์แล้วครับตอนนี้ ตรงนี้ก็เป็นจุดทางที่จะขึ้นไปตรง อ่า อ่า จุดชมวิวที่เป็นหอวัดอุณหภูมินะ เดินเลี่ยงนิดหนึ่งมีรถมา แล้วก็ทางด้านข้างก็จะเป็นพวก ร้านค้านะครับผม เขาก็จะมีพวกเครื่อง อ่า ของที่ระลึกเนาะ แล้วก็อาหารขายเป็นบางจุด เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปจนชมจุดชมวิว อ่า หอวัดอุณหภูมิกันครับ ครับ ทางด้านข้างเขาก็จะเป็น ร้านขายของที่ระลึกเนาะ แล้วก็เป็น มาม่าครับผมของร้อนๆเพราะตอนเช้าอากาศจะค่อนข้างจะเย็นนะครับที่นี่ ตรงนี้ก็เป็นร้านกาแฟเนาะ แต่เขายังไม่ได้เปิดนะครับผมต้องหนึ่งโค้งแอดภูทับเบิกนะครับผมก็จะเป็น อ่าทำเป็น ระเบียงออกไปยื่นออกไปให้ชมวิว ทางด้าน ทะเลหมอกได้นะครับ แต่ตอนนี้ทะเลหมอกมันไม่ไม่ค่อยสวยแล้วมันจะเป็นแบบ ฟุ้งๆนะครับ มันจะไม่เป็นแบบ ผืนน้ำทะเลแล้ว เพราะว่า แสงอาทิตย์นะครับหมอกนี้ก็ขึ้นอยู่กับความร้อนและแสงอาทิตย์เหมือนกันเนาะ นี่ครับ ตอนนี้มันจะฟุ้งๆนะครับ มองอะไรไม่ค่อยเห็นแล้วข้างล่าง เป็นแบบนี้เนาะเดี๋ยวผมแพนกล้อง ให้เพื่อนๆดูจากซ้ายไปขวานะครับผม มันจะเป็นหมอกแบบฟุ้งๆมองไม่เห็นนะ แต่ขับรถตอนนี้น่าจะต้องระวังเป็นพิเศษเนาะ เพราะว่าทางถนนเนี่ยน่าจะ มองเห็นในระยะไม่เกินสิบเมตร แล้วก็ นี่ก็จะเป็น บันไดที่จะขึ้นไปตรง หอวัดอุณหภูมินะครับผม เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปชมกัน ตรง ก่อนทางไปถึงหอวัดอุณหภูมิเขาจะมีลานกางเต็นท์ให้เนาะ ก็จะมีน้องๆมานอน กางเต็นท์กันอยู่นะครับ <laughs> นี้ ลมพัดแรงก็น่าจะอากาศเย็นพอสมควรเนาะในช่วง เวลากลางคืน ส่วนด้านข้างเนี่ยเขาก็จะมีเป็น อ่าทำเป็นระเบียงเนาะ เป็นชั้นๆอย่างเงี้ยให้เราขึ้นไป ถ่ายรูปเซลฟี่ได้ ข้างบนก็จะเป็นจุดวัด อุณหภูมิภูทับเบิกเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเราค่อยเดินขึ้นไปเรื่อยๆ <laughs> หอบครับ เพราะว่ามันเป็นเป็นทางชันครับเวลาเดินขึ้นมา มันจะมีบันไดอยู่นิดนึง แล้วก็จะเป็นทางดินเดิน นี่ครับ เป็นทาง ดินอย่างเงี้ยเดินต้องระวังระวังลื่นด้วยนะครับ ข้างล่างนี้เรียกว่ามองไม่เห็นถนนแล้วนะครับ นี่ถ้าใครขึ้นมาภูทับเบิกช่วงเช้านะครับ ช่วงเจ็ดโมงเช้า มันจะมีหมอกอย่างนี้เนาะก็ จะอันตรายหน่อยเนาะต้องค่อยๆขับรถขึ้นมากัน ตรงนี้ก็จะเป็นป้ายเช็คอินนะครับ ภูทับเบิกนะครับ ก็เป็นทับเบิกยอดเขาสูงสุดของจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ก็ทางด้านข้างนะครับผมเขาก็จะทำศาลาใหม่แล้วเนาะ มาตรงช่วง หน้าหนาวตรงนั้นตรงนี้ศาลายังไม่ได้ซ่อมนะครับผมตอนนี้ซ่อมเสร็จสวยงามเรียบร้อย น้องๆก็มายืนถ่ายรูปมาอยู่เนาะ กัปตันอยากถ่ายรูปอยากออกช่อง <laughs> ครับ เป็นไงสนุกไหมครับ สนุกมากครับ <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็นจุด วัดอุณหภูมินะครับเขาเขียนไว้อาคาร ชมดาวนะครับผมแล้วก็ ที่วัดอุณหภูมินะครับเป็นหอดูดาวเนาะแล้วก็ไม่ใช่ว่ามีเครื่องให้เรามาดูดาวนะเราก็ต้องเอากล้อง มาส่องดูนะครับในช่วง น่าจะเป็นช่วงหน้าหนาวนะจะดูดาวเห็นได้ชัดมากกว่าแต่ถ้าจะเป็น หน้าฝนอย่างเงี้ยครับผมน่าจะมองไม่เห็นดาวแล้วครับผม ก็มีน้องๆมีนักท่องเที่ยวมา ชมกันนะครับผม บรรยากาศภูทับเบิกตอนนี้ สวยงามก็ยังสวยงามอยู่เนาะ ตอนนี้หมอกมัน ฟุ้ง ขึ้นด้านบนนะครับ เพราะว่าถูก ความร้อนจากแสงอาทิตย์นะครับ เผามันก็เลย หมอกก็เลยอ่า จะเคลื่อนตัวขึ้นทางด้านบนกลายเป็นเมฆฝนต่อไป อ่าถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> นะครับ ตรงนั้นก็เป็น วัด อ่าวัดป่าภูทับเบิกนะครับ เห็นลิบๆอยู่ไกลๆตรงนั้น นี่ครับ อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบ องศาเซลเซียสนะครับ ประมาณ เจ็ดโมงหน่อยๆเนาะ นี่จะเป็น แท่งเป็นแท่งหินขึ้นไปเนาะให้เรามาถ่ายรูปเซลฟี่เช็คอินกัน เราก็มายืนชมวิว ถ่ายรูปกันตรงจุด ชมวิวอ่าตรงหอวัดอุณหภูมินะครับผมกันสักพักหนึ่งเนาะก็ก่อนที่จะเดินทางแล้วก็มันจะมีทางเดินลงไปอีกทางนึงจะเป็นพวกร้านค้าขายของเนาะแล้วก็เป็นพวกตลาดที่มีผักพืชผักอ่า ซื้อของกลับไปที่บ้านไปฝากคนที่บ้านกันได้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปชมกัน นี่ก็เป็น จุดวัดอุณหภูมินะครับผมแล้วก็จุดดูดาวเนาะ นี่ก็มี นักท่องเที่ยวนะครับ มายืน ถ่ายรูปกันเต็มเลยนะครับ มันอาจจะมืดไปสักหน่อยเนาะเพราะว่าตอนนี้แสงมันไม่มีนะครับผมหมอกมันขึ้นสูงนะครับบดบังแสงอาทิตย์หมด มันก็จะเป็นจุดทางเดินลงไปอย่างนี้นะทางด้านข้างแล้วก็ด้านขวาก็จะมีเป็น จุดกางเต็นท์นะครับ ผมก็จะมี สำหรับที่ให้เอาเต็นท์มาเอง แล้วก็มีเต็นท์ให้เช่าด้วยนะครับผม แต่ราคาเนี่ยผมไม่ได้ถามเนาะอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มน่าจะเอาเต็นท์มาเองนะครับ มานอนที่ภูทับเบิก ก็มีห้องน้ำห้องท่านะครับ อยู่ทางด้านซ้าย อ่า สะดวกสบายเนาะเรียบร้อย แต่ว่า ในช่วงกลางคืนหนาวๆเนี่ย <laughs> คงไม่ค่อยมีใครไปอาบน้ำกันนั่นแต่บางจุดก็เห็นมีเป็นน้ำอุ่นเหมือนกันเนาะเป็นแบบ ที่นี่น้ำอุ่นก็จะเป็นแบบ ใช้ใช้แก๊สนะครับ ใช้แก๊สต้มซะมากกว่า ที่ภูทับเบิกนะครับเขาก็จะมีเป็นพวกดอกไม้ชนิดนี้เยอะเนาะเห็นมีเป็นสีเหลืองสีชมพูนะครับ แล้วก็เขาเรียกว่าดอกลำโพงนะครับผม มันลักษณะคล้ายๆเหมือนลำโพงรุ่นเก่าโบราณเนาะที่เขาใช้แผ่นเสียงเปิด มันจะเป็นลักษณะแบบนั้นนะเลยเรียกว่าดอกลำโพง แต่ชื่อภาษาอังกฤษเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรนะจำชื่อไม่ได้ ก็ถ้ามา ภูทับเบิกนะครับ เวลาที่จะขึ้นมาดูทะเลหมอกก็น่าจะต้องขึ้นไปประมาณสัก ตีห้าครึ่งตีห้าครึ่งนะครับผมไปให้ถึงประมาณหกโมงเช้ามันก็จะเห็นเป็นทะเลหมอกจนกว่าจะถึงประมาณสักเจ็ดโมงเช้าทะเลหมอกมันก็จะสลายตัวไปเนาะ ก็ถ้าเพื่อนๆมาก็เตรียมตัวดูเวลาตั้งนาฬิกาปลุกดีๆเนาะไม่งั้นก็เห็นเพื่อนๆหลายท่านเลยที่มาแล้วก็ ไม่ทันทะเลหมอกนะครับผมทะเลหมอกมันฟุ้งขึ้นฟ้าลอยขึ้นฟ้าไปแล้ว ทางด้านข้างเขาก็จะมีเป็นร้านขาย อาหารนะครับผมร้านขายอาหารแล้วก็ พืชผักผลไม้เนาะ ผลิตภัณฑ์ ของชาวเขานะครับผมมีจัดจำหน่ายแล้วก็มีเป็น มาม่านะส่วนใหญ่ก็เป็นร้อนๆกินมาม่าแล้วก็มีน้ำ น้ำขิงนะครับผมน้ำขิงต้ม แล้วก็มีไก่ทอดก็มีเนี่ย เยอะแยะเลย ตรงนี้ก็มีเป็น ร้านอาหารนะครับผมชื่อว่าร้านช่อทิพย์นะครับผมช่อทิพย์หมูกระทะหรืออาหารตามสั่งอย่างนี้เนาะก็มีขาย ยังมีจำหน่ายด้วย นี่ก็จะเป็นทางไป ด้านล่างนะครับผมซึ่งด้านล่างนี้ก็จะเป็นแยกนะถ้าเรา ตรงไปมันก็จะเป็นทางกลับนะครับผมส่วนถ้าเลี้ยวขวาก็จะเป็นทางไปชม อ่าวิวที่ไร่ริมผาเนาะที่ผมพาเพื่อนๆไปชมทะเลหมอกกัน ก็เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปทานข้าวเช้าที่พักที่รีสอร์ททับเบิกนะครับผมก็ยังไม่ได้ทานข้าวเช้าเลยเดี๋ยวผมพาไปดูว่ามาพักที่อ่า ทับเบิกรีสอร์ทนะครับผมเขาก็จะมีอาหารเช้าไว้คอยบริการนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้าวต้มเนาะเดี๋ยวไปดูกันว่าข้าวต้มน่าทานไหมที่นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นรีสอร์ทที่ผมมาพักเนาะแล้วก็จุดทานข้าวเช้านะครับผมก็จะอยู่ตรงนี้นะ เราก็เดินไปมันจะมีเป็น ระเบียงนะครับผมให้เรา สามารถมาทานข้าวข้าวเช้าได้ก็จะเป็นข้าวต้มเนาะ น้องก๊อฟมารออยู่แล้ว นี่ครับก็เป็นบรรยากาศที่ สามารถที่จะเดิน ไปตรงระเบียงแล้วก็ อ่ามีจุดชมวิวให้เราได้ชมวิวกันด้วย มันก็จะเป็นอาหาร วางอย่างนี้นะครับผมแล้วก็เราก็ มาตัก กันเองนะครับเป็นแบบบุฟเฟ่ต์เนาะ นี่ครับก็จะเป็นข้าวต้มนะครับก็จะมีเป็นถ้วยเป็นอะไรเราก็มาตักปรุงกันเอาเอง เราสามารถมานั่งทานอาหารเช้านะครับข้าวต้มแล้วก็ เช็ควิวไปได้ในตัวนะสามารถดูวิวได้ก็จะเป็นวิวหันหน้าไปทาง วัดป่าภูทับเบิกนะครับอยู่ไกลๆลิบๆนู้น นี่ครับด้านหน้าก็จะเป็นเจดีย์ของวัดป่าภูทับเบิกเนาะ ก็ยังเป็นทะเลหมอกอยู่นิดหน่อยเนาะให้เราได้ชมกันส่วนถ้าเป็นทางจุดชมวิวตรงไร่ริมผาเนี่ย ชมไม่ได้แล้วครับเพราะว่าหมอกมันฟุ้งขึ้นไปแล้ว เดี๋ยวเราไปทานข้าวกันก่อนดีกว่า แรกน้องก๊อฟก็เอาโอวัลตินมาให้กินก่อนเลยนะครับก็จะมีเป็นโอวัลตินเป็นกาแฟเนาะ <laughs> อันนี้น้องก๊อฟเป็นบริกรให้นะครับ นี่ก็เป็นอาหารเช้าที่ของทับเบิกรีสอร์ทนะครับก็จะมีเป็นข้าวต้มอย่างนี้เนาะ บุฟเฟ่ก็ไปตักกินเอาเองเดี๋ยวเรามาทานข้าวต้มกันก่อนดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวกันตรงจุดที่เขาขายของที่ระลึกเนาะพวกของอ่าของฝากกลับบ้านอะไรตรงตลาดก่อนทางออก ก็ อาบน้ำแต่งตัวแล้วก็เช็คเอาท์เรียบร้อยนะครับตอนขาออกจากภูทับเบิกนะครับผมมันจะมีตลาดของเกษตรกรพื้นเมืองนะครับผมของชาวเขาเขาก็มาจัดจำหน่ายทั้งผลไม้แล้วก็อ่าพืชผักสวนครัวเนาะก็เราสามารถที่จะอ่าสามารถซื้อไปกลับไปทำที่บ้านหรือว่าซื้อไปฝากคนแถวบ้านก็ได้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปชมกันนะว่าเขามีอะไรขายกันบ้างแล้วนี่ฝนก็ตกมาปล่อยๆนะครับผมภูทับเบิกหน้าฝนก็คงตกตลอดทั้งปีเนาะด้านนี้เขาก็จะเป็น ขายผลิตภัณฑ์ต่างๆเนาะอันนี้ก็จะมีเป็น กะหล่ำปลีนะครับผมอันนี้ของดีที่ภูทับเบิกนี่ก็คือพวกกะหล่ำเนาะมีเป็นพวกมันญี่ปุ่นนะครับเป็น ไวน์ก็มีนะครับเห็นไหมครับจะมีไวน์แล้วก็ มีเป็น ผลไม้นะครับ นี่เขาก็ยืนขายกันอยู่ ก็ต้องช่วยช่วยกันอุดหนุนนะตอนนี้ภูทับเบิกเพิ่งจะเปิดใหม่ๆเพราะว่า อ่าไม่ได้เปิดมาหลายเดือนเนาะ อันนี้ก็พี่เขามี ลูกบ๊วยนะครับให้ชิมด้วยโอ้
ฟรีทุกอย่างเลยนะคะ
นี่ชิมฟรีทุกอย่างนะครับมาลองชิมดู เนี่ยเขาให้ชิมเป็นลูกบ๊วยนะครับห่อเป็นผลิตภัณฑ์อย่างนี้เนาะ
เป็นลูกพีชจ้ะ
ลูกพีชนะครับผมลูกพีชใหญ่ อร่อยดีนะ <laughs> นี่
อร่อยนะครับ มันจะมีอยู่หลายรสมากเลยพี่
อืมมีหลายรสด้วยน่าสนใจนะครับ นี่ ก็เป็น ร้านแรกเลยนะครับก็สามารถมาชิมกันได้เนี่ยอยู่จากตรงข้ามกับแยกพอดีนะครับที่จะเข้าไปภูทับเบิกนะครับ อันนี้น้องก๊อฟก็ช่วยอุดหนุนนะครับอันนี้จะเป็นลูกพีชนะครับผม ลูกพีช ที่มีขายนะไม่ใช่แอปเปิลนะครับตอนแรกนึกว่ามองไกลๆนึกว่าแอปเปิลไม่ใช่ ก็อร่อยดีนะครับผมเดี๋ยวช่วยอุดหนุนไปร้านละนิดละหน่อยเนาะ นี่ครับก็จะมี นักท่องเที่ยวนะครับก่อนกลับก็ จะมาซื้อ ของฝากกันเนาะมันก็จะมีหลายอย่างนะครับแต่ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฝนนะครับมันก็ จะมืดๆแบบนี้เนาะ ถ้าเกิดว่ามาช่วงแสงดีๆนะครับ นี่ มีรสหวานหวานครับผม อ๋อไม่เป็นไรขอบคุณครับชิมชิมมาตลอดแล้วครับผม <laughs> นี่ครับก็จะมี หลายร้านเลยนะจนกว่าจะออกไป ปากทางเนี่ยมันก็จะมีเยอะนะครับ แล้วก็มีชิม ไม่ให้ให้ชิมด้วยนะทุกร้านเขาก็จะให้ชิมหมดนะครับผม นี่ครับร้านนี้ก็จะเป็นเหมือนกันครับผมผลไม้ต่างๆเนาะแล้วก็มีเป็น ผักนะครับผม กะหล่ำ กะหล่ำหัวใหญ่ๆนะครับผม นี่หัวใหญ่มากเลยถูกด้วย มันก็มีผลิตภัณฑ์ ของ ชาวบ้านนะครับผมเอามาขายที่นี่กันเยอะแยะแล้วก็มีให้ชิมนะครับก็ให้ชิมทุกอย่างนะซื้อไม่ซื้อเขาก็ให้ชิมนะครับผมที่นี่ใจดีมากเลยครับผมเดินดูให้ทั่วๆนะ จะมีเยอะแยะนะครับผมแล้วแต่เนาะ เนี่ยครับจอดรถได้สองฝั่งนะครับผม วันนี้เขาเทตอนนั้นผมมาช่วงหน้า หน้าฝนเออหน้าหนาวปีที่แล้วเนี่ยฝั่งนี้เขายังไม่เทหินวันนี้เขาเทแล้วอันนี้ก็จะเป็นผักสลัดนะ ผักสลัดก็มี หลายอย่างเลยครับหลายสีนะครับผม มีให้เลือก ยี่สิบบาทเท่านั้นเองครับขีดละขีดมีขีดกำละ กำละยี่สิบบาทแล้วก็มีขีดละสิบบาทก็มีนะครับผม เราก็เดินชม ไปเรื่อยๆเนาะ นี่ก็มีเมลอน มีผักสลัดมีอะโวคาโดอะไรพวกนี้เป็นพวกอ่า แฟงแมวหรือเปล่านะฟักแฟงแมวหรือเปล่าผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกัน <laughs> มันก็จะมีขายอยู่ อ่านี่ก็ใกล้จะเป็นแบบว่าท้ายๆของตลาดนะครับ ก็จะมี เห็นด้านท้ายก็จะเป็น อ่าต้นหอมต้นหอมยักษ์นะ หอมหอมญี่ปุ่นหรือเปล่า อ่าครับเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกัน มันก็จะมี นี่ครับหลายอย่างนี่เป็นร้านสุดท้ายแล้ว นี่ หอมญี่ปุ่น ต้นเบ้อเร่อเลยหอมญี่ปุ่น ใหญ่มาก
อันนี้เขาเรียกมันอะไร
ไปดูใกล้ๆกัน
ค่ะมัน
นี่ครับ ต้นเบ้อเร่อเลย ผมแต่ผมยังไม่เคยกินเนาะไม่รู้เอาไปทำอะไรกิน นี่มีหน่อไม้ป่าด้วยนะครับ หน่อหัวเบ้อเร่อเลย โอ้โหนี่ น่าซื้อไปทำอาหารเนาะเดี๋ยวค่อยๆเดินซื้อไปร้านละนิดละหน่อยช่วยๆไป อย่างละร้านละนิดละหน่อยแล้วกันเนาะเอาไปฝากคนแถวบ้านแต่ผมเองก็ไม่ไม่ได้ทำกับข้าวกินเองนะครับ <laughs> ไม่มีเวลาทำ ก็มาภูทับเบิกมันก็มีแหล่งท่องเที่ยว เยอะแยะนะครับผม มันยังมีอีกที่หนึ่ง นี่ผาหัวสิงเนาะผมยังไม่ได้ไปเลยเดี๋ยวผมว่าออกจากตลาดนี้ก็จะพาเพื่อนๆไปที่ผาหัวสิงกันเป็นจุดชมวิวแล้วก็จุดกางเต็นท์ด้วยนะครับผม ก็มีอ่า วัดอ่าวัดป่าภูทับเบิกนะครับผมที่เขาไปเก็บน้ำอ่าน้ำค้างกลางหาวเนาะตอนอ่า ตอนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าครบสมัยของราชนะครับผมก็อยู่ที่นี่ด้วยแล้วก็มีความสวยงามก็รอให้เราไปเที่ยวแล้วก็ไปชมแล้วก็รอเราไปทำบุญแล้วก็บูรณะวัดนะครับผมขอดูรถหน่อย ก็ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะครับผมมันก็จะฝนจะโปรยๆมาเป็นระยะระยะนะครับผม ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมพบกันใหม่คลิปหน้ากับ CHAINAT on Tour ท่องเที่ยวไปด้วยกันคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ